เนี่ยเหรอพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดี เอ่อชื่อชื่อจริงเหรอครับ
อ่าไม่เอาชื่อเล่นก็ได้พี่
ชื่อชื่อชื่อปุ๋ยครับ
พี่ปุ๋ยผมมีข่าวข่าวแบบที่แบบโคตรโคตรเร็วเพราะว่าช่องผมเนี่ยมันข่าวต้องเร็วแรงทะลุนรกคอนเซ็ปต์
ครับ ครับพี่
ประเด็นใหญ่มาก เดียร์ลองครับ
<laughs> ครับผม
จริงๆอันนี้อันนี้เรื่องจริงเพิ่งรายงานเมื่อสิบเอ็ดนาทีที่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
เดียร์ลองนะครับย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศฮอลแลนด์ครับ
เฮ้ยเหลือเชื่อ
เป็นการเปิดเผยของเบลขอบสนามเบลขอบสนามเนี่ยเขาจะติดตามเกี่ยวกับเซ็กไอดอลอะไรพวกนี้พวก
อ่า
ใน วี เค เนี่ยเขาติดตามเยอะเขาเคยรีวิว พวกเซ็กไอดอลเนี่ยเป็นสิบรายชื่อแล้วก็ได้รับความนิยม
อ่าฮะ
ข่าวนี้ได้รับการยืนยันจากคุณเบลขอบสนาม
ครับ
ว่าคุณเดียร์ลองหรือน้องควางอลิสาเนี่ย
อ่าฮะ
ที่เขามีประเด็นคลิป ที่ฉาวออกมาเนี่ย
อ่าฮะที่
ย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ฮอลแลนด์แล้วพี่ปุ๋ยในฐานะที่พี่ปุ๋ยเนี่ยทำข่าวเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยผมรู้สึกว่าในฮอลแลนด์เนี่ยเขาจะมีกฎหมายเรื่องของ free sex ใช่ปะ
ก็ค่อนข้างเปิดเปิดกว้างนะครับเท่าเท่าเท่าที่จำได้เพราะผมไม่ได้ตามตลอดแต่ว่าฮอลแลนด์นี่สามารถเป็นประเทศแรกๆด้วยครับผมจะคือเป็นหนึ่งในห้าประเทศแรกๆที่สามารถสมรสเท่าเทียมฮะทุกเพศ
ครับ ครับ
แล้วก็การเรื่องเซ็กนี่เขาค่อนข้างฟรี
ใช่แล้วผมเห็นมีที่เขาไปรีวิวสมัยก่อนนะเขาบอกว่ามีเปิดริมถนนเลยใช่ไหมที่เที่ยวแบบว่าเที่ยวเที่ยวเขาเรียกว่าเที่ยวโสเภณีถูกกฎหมายอ่ะ
ครับ เป็นเป็นเรื่องปกติผมว่าเป็นเรื่องปกติ
ใช่เห็นที่เป็นร้านที่เมื่อก่อนที่สารคดีชอบมันเป็นร้านเป็นไฟแดงๆเนาะ
อ๋อ
เออคือก็ก็อยู่ในมุมในส่วนในมุมที่เป็นจัดสรรไว้ให้แต่ว่าฝรั่งก็ไม่ได้มองว่าแบบตรงนั้นมันเป็นอ่ะถ้าเป็นประเทศไทยตรงนั้นก็จะเป็นแนวแบบโลกีใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ว่าที่นั่นก็
แต่ตรงนั้นของเขาก็เดินแบบกลางวงกลางวันก็เปิดใครเข้าไปใช้บริการก็ไป
เขาเรียก
ไม่ได้
red red light อะครับ red light คือไฟแดงอะครับปกติครับใช่
ครับ ใช่ไม่ได้ฮือฮาไม่ได้แบบโอ้ยตรงนั้นจะต้องมีแบบนักเลง
อือฮึ
มี
มีคนคุมไม่ต้อง
แบบ ใช่ก็คือกลางวันกลางวันคนผู้คนก็เดินผ่านไปผ่านมาใช่ไหมฮะ
แล้วก็มันสามารถคนที่ทำตรงนี้ครับสามารถมีสวัสดิการของรัฐคือรองรับทุกอย่าง
ครับ เอาตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณเดียร์ลองอ่ะที่เขาย้ายไปอย่างนั้นเนี่ยเพื่อที่จะได้ทำเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอีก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  ช่องทางการหารายได้ในมุม creator ของเขาเพื่อเพื่อเพื่อทำตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าน้องเดียร์ลองก็ทำในเรื่องของ ของวีเอ่อในส่วนของ OnlyFans ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ต่างประเทศเนี่ย
ใช่ครับ
ให้ให้นำเสนอคลิป ที่ที่อะไรก็ได้แต่ว่า สิบแปดบวกก็ก็ก็สามารถนำเสนอได้
อือฮึ
เขาอาจจะต้องการนำเสนอตัวตนอย่างนั้นหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพราะเขาเบื่อความแบบที่ประเทศไทยหรือเปล่าที่แบบละเมิดลิขสิทธิ์
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมว่ามัน
พี่รู้จักเดียลองไหม
รู้จักครับรู้จัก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 อยู่แล้ว
<laughs> ใช่
รู้จักเขามาจากตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เป็นคลิปเอ่อร้องเพลงอะเนาะ
เนี่ย ทำไมทำไมผมทำไมถึงทำไมถึงเราถึงรู้ว่าอยู่ดีๆเขาย้ายไปได้อย่างรวดเร็วเพราะว่า พอดีเนี่ยมีกระแสข่าวในเว็บไซต์ที่เข้ามานะฮะ
ครับ
ว่าอยู่ดีๆเนี่ยข่าวเดียร์ลองก็ดังขึ้นมาผมก็เลยไปเช็คข้อมูล
อือฮึ
ล่าสุดเลยน้องย้ายไปอยู่ที่นู่นละ
คือคือย้ายถิ่นฐานเลยใช่ไหม
คือ เขาคุณคุณเบลขอบสนามบอกว่าย้ายถาวร
งั้นงั้นผมว่าผมยินดีกับเขานะ
โอ้
<laughs> ผมยินดีกับเขานะ
ผมว่ามันใจหายนะกับคนที่ที่อยู่ประเทศไทยแล้วเขาก็เพิ่งทำห้อง
ใช่เหรอ เหรอ
cast เกมอะไรใหม่ด้วย
เหรอแต่แต่
แล้วก็ย้ายไปแล้วตรงเนี้ย
แต่มุมอือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอหลายๆสื่อผมว่าตอนนี้ติดตามแล้วเดี๋ยวก็คงจะติดต่อสัมภาษณ์น้องว่า
อือฮึ
คุณคุณคุณคิดยังไงหรือว่าคุณ ย้ายไปถาวรหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดจากสื่อหลายสื่อบอกว่า ยืนยันแล้วนะว่าย้ายไปที่ประเทศฮอลแลนด์แล้วนะครับ
อือฮึ
ครับ ฮอลแลนด์จริงๆอ่ะน่าจะย้ายไปเนเธอร์แลนด์นะพี่ไม่น่าย้ายไปฮอลแลนด์เลย
อ๋อชื่อประเทศจริงๆครับมันประเทศเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ประเทศเดียวกันประเทศเดียวกันประเทศเดียวกัน ผมว่าอย่างน้อยอย่างน้อยคุณภาพชีวิตน่าจะดีขึ้นถ้าถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับ
โอ้ ครับ
อ่าฮะ
ดีขึ้นไหมพี่
อย่างน้อยดีขึ้นแน่นอนดีขึ้นแล้วก็ทำอะไรที่มันมันถูกกฎหมาย
อ่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรคืบหน้าเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ตอนนี้
ได้ครับ
เป็นข่าวที่รายงานแบบรวดเร็ว
อ๋อ
ครับ
มันเร็วมากว่าผมก็เพิ่งรู้
ขอบคุณนะครับพี่ปุ๋ย
ได้ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะ